และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map Arise Crossover นี้เช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับคอนเทนต์หลักในช่องผมนะครับ <laughs> ก็คือคอนเทนต์ดาบนั่นเองนะครับ ซึ่งดาบใหม่เนี่ยผมมาแล้วนะครับอาจจะทำช้านิดหน่อยนะเพราะเนื่องจากว่าไปบ้าฟาร์มตัวของซองจินอูหา rank M อยู่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำดาบสุดโหดกันนะครับ ซึ่งดาบนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นสายแล้วนะครับ ก็ดาบสีทองนะครับ วันนี้ที่เราจะมาทำกันนั่นก็คือนี่นะครับ อ่านว่าอะไร Silver ทูนทอน นั่นแหละนะครับ เป็นดาบทองนะครับของเกาะใหม่นั่นเองนะครับก็ผมก็ไปฟาร์มมาจนได้ของ SN มา2 อัน แล้วก็ PS 2 อันนะครับ มี A 2 อัน และตอนนี้นะครับเราขาดระดับ S อีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อทำ SS เพื่อขึ้น rank G นั่นเองนะครับผมเอาละนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อดาบไว้ก่อนนะครับเพื่อปกติแล้วผมจะไม่ใช้เงินนะแต่ว่าผมขอซื้อเลยแล้วกันครับขี้เกียจไปลงดันแล้วนะครับผมใช้100เล่มนะครับ เพราะว่าคำนวณคิดว่าน่าจะใช้100เล่มเนี่ยน่าจะได้ A เล่มหนึ่งนะครับใช้เงินอยู่มัน6 OC นะครับโอเค เรียบร้อยจากเงินของผม10 OC กว่าๆเหลือ6 OC นะครับไม่เป็นไรโอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำดาบนี้นะครับ เป็นระดับ rank G นะครับ แต่ว่าผมจะไปทำสายของการฟาร์มนั่นเองนะครับ เพื่อเน้น drop นั่นเองนะครับผมมาเอาล่ะนะครับโอเคมา blacksmith เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เราจะทำการอัปเกรดกันเลยนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยครับ rank E ทั้งหมดนะแล้วก็จะใส่เป็น rank D นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น rank C ไปกดซ้ำกดผิดเอาใหม่เนี่ยครับ rank C นะ rank C แล้วไป B นั่นเองนะครับผมแล้วก็ B มา A นะครับ ก็จะเหลือดาบอยู่เป็นเศษๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคิดว่าโอเคนะก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโอเค ขึ้นมา rank S นะครับ rank S แล้วเป็น SS ปั๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น rank ของ rank G นั่นเอง เอาละเอาละโอเคนะครับ นี่ครับดาบ rank G มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ rank G นะครับ ดาบเดิมๆจะอยู่ damage ที่ 577 นะครับ ซึ่งแรงกว่าตัวของ SS ของดาบใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งดาบใหม่แดงนะครับ ก็ประมาณนี้ปุ๊บไปครับรอบแรกมา sharp อันนี้นะครับ Shadow อันนี้ถ้าได้มาก็ดีนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะไม่ตันใช่ปะไม่ตันนะครับ คือทุกอย่างที่ผม enchant ไปผมจะเน้นให้มันตันเลยนะครับโอ้โห damage นี่แค่ enchant เท่าไหร่วะ enchant 7นะครับ ก็ตีอยู่4 SP แล้วนะปั๊มปั๊มชีโหอย่าบอกนะว่า อุ๊ย โอ้ผมไม่ได้ล็อก อันนี้เก็บไว้นะครับ อันนี้เก็บไว้ อันนี้ตันแล้วนะครับผมเก็บไว้ปุ๊บ sharp V นะไม่เอานะ sharp V อ่ะ คี6ปะถ้าคีตัน6ปะเนี่ยผมจำไม่ได้วะคีตัน7นะครับคีตัน7 ผมลืม enchant ไปหมดแล้วนะครับอ่ะอันนี้ตันนะเราเก็บไว้นะครับ IV อีกแล้วโอ้โหดูเหมือนว่าการ enchant นี้น่าต้องใช้เยอะอยู่พอสมควรนะไม่มีอะไรตันเลยว่ะแต่ว่าอันนี้มาเยอะนะครั้งเดียวแต่ไม่มีอะไรตันก็ไม่เอาอยู่ดีนะโอ้ย flame ติดไฟติดไฟนี้ยังไม่เอาอุ้ย sharp มาแล้วนะ sharp 8 sharp 8นี้ ผมไม่ได้ทำอันนี้ให้ทุกคนดูอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคือมาแล้วนะครับ sharp 8เราให้ดู damage เดิมๆนะครับถ้า สำหรับใครที่ไม่อัพสาย damage นั่นเองนะครับก็จะอยู่ damage ก็จะอยู่ที่ 5 SP นะครับแต่ว่าถ้าผมรีตัวของ stat นะครับเป็นสาย damage เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะก็ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปแบบ ดูว่า damage มันเท่าไหร่แบบว่าไม่ต้องไปรี stat เองนะเดี๋ยวผมรีให้อ่ะผมก็จะอัพเท่านี้ไปก่อนนะครับ101ปั๊บปั๊บอ่ะโอเคนะครับมาดูกันนะครับก็คืออันนี้เงาจะไม่เกี่ยวนะครับ damage ล้วนนะครับของดาบตัวเองโห14 SP นะครับ14 SP แต่ว่าถ้าเป็นของดาบอันนี้นะมันจะเท่าไหร่ โอ้โหนี่ขนาดใส่ตัวของ Shadow ไปด้วยนะครับ ก็ตีอยู่ที่ประมาณ3 SP นะครับแต่ว่าโอ้โหอันนี้ก็แสดงว่าดาบเนี้ยมันแรงกว่าใครเพื่อนนะครับตีอยู่14เลยนะ14 SP โอ้โหเยอะจัดนะครับโอเคมาแล้วเราปั้นให้สุดนะครับ ซึ่งดาบนี้นะผมจะไม่ใช่ดาบ damage อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ล็อกตัวของไฟ flame ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็จะล็อกไว้แค่2อันนี้นะครับ loot กับ sharp 8คืออันต่อไปนะครับที่ผมควรหาคือ loot นั่นเองนะครับนี่ใครสำหรับไม่รู้นะครับนี่ loot อันนี้นะเมื่อกี้มันผ่านตาผมไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ล็อกไว้ไปอันนี้ไม่ตันนะไม่ตันก็ไม่เก็บ โอ้โหมาแล้วครับแต่อันหนึ่งมีหนึ่งนี่ผมไม่เอาอ่ะผมอยากได้ตันเลยนะครับปั๊บมาน้อยอันนี้ก็ไม่ตันอ่ะมาให้ตันตันโอ้โหมันมา2รอบแล้วนะมันบอกมาเยาะเย้ยนะเยาะเย้ยแอบพลาดไปมาหน่อยอุ๊ยอันนี้ตันนะครับแบ่ง damage เงานะ damage ดาบไปที่เงานั่นเองนะครับเอาไว้ด้วยโอ้โห อันนี้คือ สำหรับใครที่ถ้าเล่นสาย damage นะครับก็คือคิดว่าน่าจะดีนะแต่ว่าผมไม่เล่นสาย damage เดี๋ยวผมปิดเงาก่อน ปิด attack ตรงไหนวะเอ้ยผมเอาเงาออกเลยกันโอเคนะครับก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่ตอนนี้ผมรีวิวเรื่อง enchant ไปนะครับก็นี่ตัวนี้นะครับตีอยู่14ใช่ปะแต่ว่าได้ตัวของอันนี้มานะคือ enchant นี่ตันแล้วนะครับซึ่งเวลาตีมันจะติดแบบ ตีรัวนะครับเห็นปะ damage จะเด้งแบบถี่นะครับเป็นแบบประมาณ3ครั้งอะแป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 ะอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ปกติเราตีครั้งเดียวนะแต่ว่า damage จะเด้งรัวเห็นปะเห็นปะมันจะมีติด damage ออก2ครั้งนะครับถึงแม้ว่าเราตีครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับก็อันเนี้ยถือว่าดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะตกกระป๋องน่าจะตกกระป๋องนะ โอเคครับ เรายังยึดมั่นเหมือนเดิมนะ โดยการที่เราจะเน้นไปเรื่องของ drop นั่นเองนะครับ โอเค let's go อ้าวหมดแล้วเหรออุ้ยแล้ว หมดแล้วเหรอโอ้โหเหลือแค่300นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาพวกอันนี้ไปแลกนะครับโอเคนะครับตอนนี้คือผมแลกมาแล้วก็ได้ดัตตัวของ legend มาประมาณ 1,800นะไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมครับคือจริงๆดาบนี้มันไม่ต้องตันก็ได้นะครับถามว่าทำไมต้องทำดาบให้มันตันๆด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะเพราะว่าดาบเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะผมจะล็อกไว้แค่เท่านี้นะครับ3อย่างนี้นะเงากับอันนี้นะปุ๊บกดไปโอ้โหเหมือนจะไม่ออกมันมาหยอกเราแล้วก็ไม่ออกเลยเหรอโหมาทำไมไม่ตันแล้วมาทำไมโอ้โหมันไม่ออกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มจนมันได้มาเลยกันนะครับแล้วผมจะมาบอกความสามารถมาเนาะตอนนี้นะครับผมก็จะทำดาบที่ผมใฝ่ฝันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่นะครับทุกคนผมก็นี่ครับทั้งหมด enchant นะครับก็ตันหมดแล้วนะครับก็นี่นะครับ <laughs> damage อยู่ที่ 14.13 SP นี่นะครับ enchant ก็มีตัวของ root SP 2 root 6 นะครับแล้วก็ sharp 8แล้วก็ shadow affinity 7 แล้วก็คี6ใช่ปะตันแล้วมะใช่ครับตันแล้วถ้าผมไม่ผิดนะอ๋อไม่ตันนะอันนี้ไม่ตันคีไม่ตันนะครับไม่เป็นไรคือคีเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยหลักอยู่แล้วนะครับก็คือสิ่งที่ปัจจัยหลักนะครับในดาบนะที่ต้องมีนะครับนั่นก็คือนี่ครับ loot กับdrop SP อันนี้นั่นเองนะครับถามว่า ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับมาอันนี้นะครับผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำดาบสายนี้นั่นเองนะครับมาคือจริงๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าแต่ ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกเองก็ได้นะครับคือผมพูดดักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีคนรู้นะก็บอกว่า น่าจะรู้กันหมดแล้วอะไรเงี้ยผมพูดดักไปเองนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาบอกกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะบอกนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราช่องเราเดินทางมาถึง700 sub แล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็โอเคมาครับเรามาถึงที่แล้วนั่นเองนะครับจริงๆอันนี้มันเป็นระบบที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะมาครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับดาบนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะการที่มี enchant อย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยใช้ดาบ คือของแบบบางอย่างอะไรเงี้ยเราต้องใช้ดาบตีอย่างเดียวหรือเปล่าเพื่อแบบว่าไม่ให้มันแบบยังไงดีคือถึงใช้เงาตีไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีส่งผลกับมันนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าผมตีอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้นะครับของดาบมันก็จะน้อยอะไรใช่ไหมล่ะโอเคนะครับก็แบบเผื่อดาบมันติดไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าสมมติว่าตีบอสอ่ะอย่างสมมติว่าผมไปตีบอสใช่ไหมแล้วเงาผมไปตีก่อนเงี้ยนะครับแล้วคือเราต้องใช้ดาบตีอ่ะมันก็ไม่ได้ของถูกไหมโอเคนะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทุกคนให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับโดยการนี่ครับปุ่ม นี่เลยเข้ามาครับเข้ามาดันเลยนะครับโอเคนะครับนี่ครับคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องมีดาบนะดูก่อนนะครับคือผมจะให้ดูทุกคนดูตอนที่ผมไม่ใช้ดาบนะครับแล้วก็ attack นะผมจะใส่เป็น drop ไปด้วยนั่นเองนะครับคือเนี่ยใส่พวก drop อยู่แล้วนะครับนี่เน้น drop อ่ะไม่ใช่อ่ะนี่ครับ drop อยู่แล้วนะแล้วก็ผมจะเปิดตัวของ auto attack นะครับปึ๊บเห็นไหมทุกคนสังเกตของที่ drop นะครับเห็นปะนี่นะครับอันนี้คือผมเอาดาบออกนะทุกคนสังเกตของที่ drop นะครับใส่แค่ตัวของ relic อย่างเดียวเห็นป่ะดูของที่ drop นะครับคือ drop แค่ผงตรงนี้ประมาณ4 5 6 7นะครับประมาณนั้นนะครับนี่คือของที่ไม่ใส่ดาบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับทั้งหมดนะจะเห็นได้ว่ามันจะไม่ถึง10นะครับเห็นปะ ทุกคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วนะครับว่าทำไมผมให้สังเกตตรงนี้นะครับแล้วผมทำเกี่ยวกับ drop ของมาซึ่งแน่นอนครับมันมีผลต่อกันเห็นว่านี่ขนาดผมตีบอสนะเห็นปะของก็จะ drop น้อยต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับการใส่ดาบนะครับดาบอยู่ไหนนี่ครับ14 SP ใส่มาปุ๊บมาดูทุกคนสังเกตดูนะครับว่าของมันจะ drop เท่าไหร่นะครับนี่เห็นปะมาแล้วนะครับผงพวกผงเงี้ยแบบกระโดดมา19นะครับ9 9เห็นปะมันจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับคือมันมีผลต่อการทำแบบทำของด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ17 13 19โอ้โหมาแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีแบบเลขเดียวน้อยๆหน่อยนะครับก็มีเนี่ยเห็นปะ19ก็แบบมันก็แบบเวลาเราฟาร์มอะครับมันจะได้ของเยอะนะครับก็รวมไปถึงถามว่าทำไมต้องใส่ตัวของ รูทอันนี้ด้วยครับ2เพราะว่า จริงๆอ่ะมันมีโอกาส drop ดาบด้วยนะครับซึ่งพอเราใส่นี้แล้วดาบมันจะออกเยอะๆนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าทำไมผมตีดันนี้แล้วดาบไม่ออกนะครับเพราะว่าผม destroy เอาไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการดาบของเกาะอันนี้แล้วนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันรกกระเป๋านะครับประมาณนี้นะทุกคนนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องแบบทำดาบใส่รูทอ๋อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำดาบสาย drop นะครับก็นี่ก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าดาบมันจะเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งแน่นอนครับผม spoil ไว้เลยว่าครั้งต่อไปครับดาบอันนี้ผมจะทำเป็นสาย damage แน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นดาบล่าสุด damage ก็จะเยอะที่สุดนั่นเองนะครับแล้วผมก็จะทำดาบตัวสีทองเนี่ยเป็น root นั่นเองนะครับซึ่งเอาไว้แบบฟาร์มของนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายเย้